Good afternoon ค่ะ วันนี้นะคะ
ขยับขยับขยับตัวใหญ่ออกมาดูรูปการก่อนนะ
มีคน มีเทพบุตรนะคะ เนี่ยพาพา พาลูกน้องมา
มาช่วยมาช่วยกัน
ใช่ มาช่วยหนู
ร่วมด้วยช่วยกันช่วยหนูแหละ
มาช่วยหนูพ่อหนูหมดแหงจากอันนี้เลยค่ะระบมไปทั้งตัวเลยเมื่อคืนนี้ เพิ่งลุกไหวเมื่อกี้เนี่ย เพิ่งเดินออกมา ตอนนี้นะคะกำลังจะ วางแผนที่จะเลื่อน กระท่อมน้อย ไม่ใช่น้อยดิอันนี้อันใหญ่
เออเลื่อนไป
ไอศาลาของเรานั่นแหละค่ะ เพื่อ เพื่อจะมา ไว้ตรงนี้
เออเนี่ยก็คือเขาบอดอวยเขาเขายกเราไปยางเราก็เดินไปคนเลย
อ๋อ ดูสิกำลังวางแผนกันใหญ่เลย
ถอยจังหน่อยเด้อทางโน้นต้องถอยไปหน่อย
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดินตัวนี้เดินนามาเราเลื่อน
แล้วไม่ต้องยกไอ้นี้เหรอ
น่าจะง่ายกว่านะ เอาตัวนี้เดินไปหน้าไปเลยแล้วเอานี้เรา
เออ
เออเพราะอันนี้มันง่ายๆไหม
ได้ได้ได้ อันนี้อันนี้เบากว่า
ใช่มันเบากว่า
แม้กะจะยกแม่แข็งแรงนะพาเดินมานี่เลย โอ้ย
โอเคครับเอายกมาตรงนั้นเลย เสียบครับ
ไหวปะล่ะ
โอ้
ยกถอยมานี่เลย
โอ้เอาเอา ทางนั้นทางนั้นทางนั้นหนักคนเดียว
โอ้ โอเคค่ะ
โอ้อันนี้เอาเดี๋ยวปรับปรับทัศนียภาพกันอันนี้
วันนี้มาแบบสะบักสะบอมระบม ทีนี้นะคะ อยู่ที่ตัวใหญ่แล้วค่ะ ตัวใหญ่นี่นะคะ
ผมกลัวผมกลัวป๋าผมว่าขันหนาคนขนาดคน
เอาทำทางว่าเห็นตัวเนาะ เออผมก็จะพอเห็น เออผมจะพอเห็นมันต้องยกความกันครับเพราะว่ามันเป็นไส้รวม
อุ้ยขอโทษ
มุมนั้นเลยนะ
ไว้ป่ะนี่นั่น
ไป ผมก็จะอยู่น้ำน้ำก้อนผมก็จะอยู่น้ำ
อย่าใครอย่าสะดุด ก้อนหินเด้อ
ผมมีคำถาม
วันนี้เดินออกมาจากบ้านนะคะ อะไรก็สะดุดหมดเลยเพราะยกขาไม่ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้
โอ้ย โอ้
เอาได้ แต่ผมจะเตะ
ถอยมาได้หมอออกไปหมอออกไป
อ้าว โอเคได้
โอ้ยสุดยอดค่ะ โห กระท่อมกระท่อมเดินได้นะคะ วันนี้กระท่อมเดินได้
เอาไอ้ซ้ายสุด ครับ
ใช่
พอดีครับ
ใช่ค่ะ
เอาตรงนี้มามามาจับระดับจับระดับแล้วก็หนุนช่วยกันจะได้
แต่ อ่าอ่า
เสร็จเสร็จไป
แมนมันจะได้แล้วแล้วแล้ว
ไม่มีใครแข็งแรงกว่าพี่ของหนูอีกแล้ว
โอ้โหนี่ก็กลับไปไม่รู้จะ
พี่ชาย
เออพี่
ระบมขนาดไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยถ้าไม่แข็งแรง
เอวเสียเนี่ยไม่เท่าไหร่แล้วเอวเสียนี่แย่เลยนะนี่
เออไม่มีใครแข็งแรงกับพี่สมชายของหนู
ถ้าไม่แข็งแรงจะได้ชื่อสมชายแล้ว โดนอาจารย์
โดน
เรียก
เอา
เขาลากออก
พ่อ
ขยับเข้าอีกนิดนึงไหม
จากเมืองแล้วเนี่ย
เรียกพ่อเขาไม่ให้เรียกนะคะ เป็นเพื่อนกับพ่อครูหนูนะคะ
ไม่ใช่เพื่อน
เอ้ยเป็นน้อง
เออ
ขอโทษดูขอโทษโทษ เพราะว่ามาแต่ละคนเพื่อนหมด
อ๋อจะไปไม่ไม่จะไม่
อ่ะต้อง
เอออย่าไปคิดหลายเข้าบ้านเขา
เอา พอแล้วครับ ไอ้หนุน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 ไอ้นี่คุย
เอาเอาลง
โอ้ ยดูดิคนมีคนมีขาเดียวอ่ะซ่าซ่า
หาไม้ไปหนุนหาไม้ไปหนุน
<laughs> คนมีขาเดียวนี่ซ่าจริงๆเลยนะ
ถ้าอยากมาท่านหมูเนาะ
เออ ก็ใช่ไง
ส่วนมากก็อย่างนี้แหละ
คนมีขาเดียวนี่ซ่าซ่าว่ะสัน
ได้แล้วทางนู้นก็หนุนนิดหน่อย
เดี๋ยวนะ
ลอง
หนุนนิดนึง พี่บล็อกก็ได้
โอ้ยเพิ่นมาขายอันกาแฟให้ว่ามันกินน้ำมะพร้าว ว่าว่าว่ามันกินว่ามันกินน้ำมัน
สวยเลยเนาะ พอตัวนี้มาอยู่ข้างนอกเนี่ย งามแท้แม่
คืออะไรคืออะไร
นี่ยังไม่เสร็จนะคะ พ่อครูยังทำไม่เสร็จ
มันยกสูงกันเสียมันต้องหนีใจ
เนี่ยพ่อครูยังทำไม่เสร็จเลย
ต้องการด้วยเนี่ยผมต้องการด้วย
ฝั่งนู้นไง อีกขานึงอะค่ะ ข้างข้างในอะ
ไม่ได้หนุนเออตัวนี้มัน
หนุนหนุนอีกขาข้างในอะ
ไม่ไอตัวไอตัวหนุนมันหนาเออ ไม่กลางไม่กลาง เออ โอเค
ตกลงมันเอียงไหม
ซ่อมหนาอยู่นิดนึง
อู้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 
ครับ
อ่ะ ตัวที่สอง หลังที่สองค่ะ หลังที่สอง หลังน้อย ไปเลยค่ะ กระท่อมเดินได้แล้วนะคะ นี่
ถอยหลังไปกับถอยข้างใกล้ใกล้จะถอยหลัง
โอเค
โอเค
อ่ะ กระท่อมเดินได้จากกระท่อมเดินได้ เลิศเลิศอันนี้ของค่อยเนี่ยนี่
ไปเออมา
โอ้ย
เข้าลู่ระวังขา เอาครับ เออเออ
ไม่พากค่ะไม่มีเสียงพาก
พอดีทางนั้นทางนั้นเขา
โอ้ยดูสิคนมีขาเดียว
เขาตรงนี้แล้วแสดงว่าตรงนี้ต้องได้ถูกผัก
เอาออกเอาออกเอาออกแน่หนุนน่ะ
เอาเอาตัวหนุนออก
เอาตัวหนุนออก
โอเค อ่า ไป นิดนึงโอเคครับ ได้เดี๋ยวเราจัด พอดีพอดีโจ๊ะ
โอเคค่ะ นี่นะคะ ประตูค่ายค่ะประตูค่ายเมืองใครเมืองมันค่ายใครค่ายมัน ประตูเมือง
ก่อนมาโจมตีประตูเมืองอันดับแรก
นี่ หนักหนักเห็นนึกว่าแบบเบาแบบมันไม่ เบาๆนะ หนูว่าขยับไม่ได้เลยนะเนี่ยอันเนี้ย อย่างหนักเลย
วันนี้เราจะกินเป็ดนี่เลย
เอาทำไมอันนี้มา
หมูอบ
โอ
จากไหนเนี่ย
้
ไปไปสังเพศไปถวายเพศวันเกิดหลวง
โอเคเลยนะคะเนี่ย
วันเกิดหลวงพี่ครับ
อื
เดี๋ยวไอ้พี่ไส้พี่ไส้ผมคนบวชอยู่วัดประทาหันกัน
ม โอเคนะคะ
ครับแล้วก็
อัปเดตแล้วค่ะว่าเราย้าย
ก็เลยเข้าไปพุ่นก่อน
เราย้าย
วันนี้เมื่อนี้ก็เลยได้ถวายสังฆทานให้ให้หลวงพ่อเจ้าอาวาส
เราย้ายศาลามาแล้วเรียบร้อย
ครับ วันนี้ตอนกลางว่าฝนตก
โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่ค่ะ
พ่อในจีเอฟฝนหยุด